ครับสวัสดีพี่น้อง ซ้อมนกครับผมซ้อมนกไม้ครับผม ขึ้นพะเนียดครั้งที่สองครับผม ขึ้นพะเนียดครั้งที่สองขึ้นอยู่หน้าบ้านเลยเด้อครับเด้อ หลิวเฟืองครับตัวนี้ เป็นนกหลิวเฟืองเด้อพี่น้องหลิวเฟืองสายป่าภูเขาครับผม สายป่าภูเขาโดยตรงครับผม ขันดีพี่น้อง ยกขึ้นก็เอาเลย ตัวนี้น่าจะอนาคตดีพี่น้อง นกใหม่พี่น้อง นู่นแหละครับผม ตั้งแต่เอาขึ้นนี่ขันบ่ทันได้หยุดอยู่ครับพี่น้อง ใส่ได้ใส่ได้นกตัวนี้ถือว่าผ่านครับผม รอดูวงไหนเขาครับผม รอดูวงไหนว่าเขาสิเล่นดีซ้ำไหนครับผม เดี๋ยว ผมออกไปไล่กันบัดนี้ ผมออกไปไล่ข้างนอกครับผมไล่เบิ่งว่ามันขันดีซ้ำใด เล่นได้ดีซ้ำใดนกเขามาเล่นแบบใดครับผม ต้องฝึกไปเรื่อยๆครับผม ฝึกไปแบบว่าให้ฮู้ว่าเขาเล่นสไตล์ใดเล่นแบบใดครับผม อู้หล่ะอยู่ทั้งหลักซ้อมนกผมล่ะครับอาจารย์ คือสิเห็นน้ำผมอยู่เนาะอาจารย์ท่านใดก็ดี ที่พ่อแนมเห็นอยู่ครับผม โอ้นะครับ เสียงกลางไปเสียงกลางบืนไปไงพุ่นละครับตอนนี้ อารมณ์ดีพี่น้อง อนาคตนกต่อผมอีกตัวหนึ่งครับผม เสียงโยนโป๊ดโป๊ดอยู่พุ่น เสียงกลางห้องห้องเลยแหละพี่น้อง สุดยอดนกตัวนี้ผมบอกเลยว่าสุดยอด มีอาจารย์ท่านใดมองหานกฝึกนกช้ำ ราคาไปพอไปได้ครับผมราคาบ่ได้หนักได้หนาครับผม มีครับผมโทรเข้ามาทักเข้ามาครับผม อาจารย์เพิ่มยินดีแบ่งทุกคนครับผม พี่น้องคนมักนกเขาน้องกันในแบ่งให้ครับผม นู่นแหละครับผม เห็นแวบๆยางที่เลียดเลียดอยู่ <laughs> ไกลๆบุญแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นสายป่าภูเขาครับพี่น้อง มันต้องเอาลี่ท้ายจังหน่อย ถ้าเห็นเขาเลยมันสิบ่ค่อยขันครับผม มันสิเตือนๆจังหน่อย เขาบ่ทันได้เจนจัดครับผม ฟังเสียงพี่น้อง คุณนะครับผม เป็นยังไงพี่น้อง ผ่านผมว่าผ่านตัวนี้ ในสายตาผมนะ ถือว่าผ่านเลยแหละตัวนี้ นกคารมดีพี่น้องคารมบ่ดีผมบ่เลี้ยงไว้ดอก เอา นี่แหละครับผม มีอนาคตตัวหนึงแล้วครับตัวนี้ เดี๋ยว ผมจะออกไปไล่ให้เบิ้งเด้อพี่น้องเด้อจะรอเบิ้งคลิปเลยครับผมติดตามเลยครับ นกตัวนี้ ผมว่าดี ดีในสายตาผมนะ เดี๋ยวผมจะออกไปไล่ให้เบิ้งครับว่าเขาจะเรียนดีซ้ำใด จากเวลานกเขามาหาเฉลยเขามาหาเขาจะเรียนซ้ำใดครับผม เล่นสไตล์ใด เดี๋ยวรู้กันครับผม นู่นแหละครับ โอเคครับ ฝากติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อติดตามเลยตัวนี้ กดติดตามไว้พี่น้อง กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม คลิปผมกับ มีสาระแน่บ่มีสาระแน่กับ อดเอาพี่น้อง คนมักนกเนาะ มีหยังกับ เว้าสู่กันฟัง <laughs> เว้าสู่กันฟังพี่น้อง โอเคครับผม